สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะพี่น้องจ๋า นี่ก็ จะทำอาหารให้คุณตาอีกแล้ว พี่น้อง นี่คือหมูสับนะพี่น้องนะ หมูสับ500 กรัม ยายก็จะเอามาทำแบบเป็นหมูทอดอ่ะ คนที่นี่นะพี่น้องเขาทำนะเขาจะทำเป็นก้อนใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยพี่น้อง แต่เขาก็จะใส่แต่เกลือ กับเครื่องเคียงของเขาก็คือมีเกลือมีพริกไทยเนาะ แล้วก็มี เกล็ดขนมปังนะคะ แต่ยายอ่ะเอามาใส่เป็นเครื่องของ เอามาดัดแปลงใส่เป็น เครื่อง ปรุงของเรา ยายเนาะดัดแปลงให้เขาพี่น้องแล้วเขาก็บอกว่าอร่อย ยายก็จะใส่ไข่นะพี่น้องนะ ใส่ไข่ แล้วก็ใส่พริกไทยพี่น้องนี่พริกไทย ใส่เยอะๆพริกไทยพี่น้อง แล้วก็น้ำมันหอยยายก็จะใส่ใจจะไม่ใส่เครื่องของเขานะพี่น้อง ฝาสีฟ้านิดนึง มันก็จะได้ประมาณนี้ และที่สำคัญที่สุดนะพี่น้องยายก็ใส่พริกไปให้แก2 ช้อน นะคะ ได้ เพราะแกชอบกินคุณตาแกชอบกินพริก ผงฟงเร้ง หมูเยอะใส่เยอะ ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงพี่น้องเห็นไหมคะยายก็จะทำแบบนี้ ทำเสร็จแล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่พี่น้องปั่นซะให้เรียบร้อย ใส่เข้าไปเลยค่ะ หัวหอมนี่คือวิธีการทำหมู เขาเรียกว่า หมูก้อนเนาะ คนเยอรมันเขาจะทำกัน แต่เขาจะทำแค่ไม่เหมือนของยายทำนะ นะคะ <coughs> ยายก็จะใส่เกล็ดขนมปัง <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ <coughs> ขอโทษนะจ๊ะ เสร็จแล้ว พี่น้อง เราก็จะขยำเขาให้เข้ากัน แล้วก็หมักไว้ในตู้เย็นสัก30 นาทีนะพี่น้องแล้วถึงจะเอามาทอด นะคะยายก็จะทำอย่างนี้พี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนหมูเด้งอะไรประมาณนี้พี่น้องจ๋า นะคะ เอามาขยำ คุณตาแกชอบกินพี่น้องเพราะมันได้เนาะ ของเครื่องปรุงของเรามันได้รสชาติไง ยายก็มาเคยซื้อของเขามากินเหมือนกันนะพี่น้อง แต่ว่า ยายไม่ถูกปากยายก็เอ๊ะเราก็มาดัดแปลงมั่งดีกว่า ยายก็เลยมาทำดัดแปลง เดี๋ยวนี้นะพี่น้อง ไปเยี่ยมญาติหรือไปที่ไหนนะยายจะต้องทำไปฝากญาติของคุณตาด้วย เพราะเขาเกิดอาการชอบขึ้นมา ยายก็ต้องทำแล้วก็เอาไปเผื่อเขา แล้วก็ไปสอนวิธีทำให้เขาด้วย ให้กับคุณป้าๆทั้งหลาย พี่น้องของคุณตา เดี๋ยวนี้เขาทำกันเป็นหมดแล้วพี่น้อง ไปทีก็ซื้อเครื่องปรุงไปให้เขา เห็นไหมพอมันยังไม่แข็งนะพี่น้องนะเราก็เพิ่มเกล็ดขนมปังให้อีก เราก็บีบเข้าไปอีกพี่น้อง มันก็จะได้ ความแข็ง เราก็กะเอาว่าพอเราปั้นได้ ยายก็จะนวด พี่น้อง นวดเข้าไปอย่างเงี้ยพี่น้องจนนิ่ม เติมเครื่องเติมอะไรชิมค่ะพี่น้องเราก็ชิมพี่น้องยายจะชิมอย่างนี้เลยนะ มันสุกแล้ว พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องยายก็จะนวดอย่างนี้เลยพี่น้อง นวดแล้วก็จะมาปั้นเป็นรูปแค่นี้ ให้พอคำดัดแปลงมา ปกติแล้วของเขานะของพี่น้องของคนที่นี่นะเขาจะปั้นกันก้อนเบ้อเร่อเลยก้อนอย่างนี้เลยนะแต่ยายอ่ะ จะทำเป็นแบบนี้พี่น้อง แต่ตอนนี้เรายังไม่ปั้นพี่น้อง ยายจะต้องแช่ตู้เย็นก่อนโอเคนะคะพี่น้องเห็นไหมมันก็จะได้เลย แต่ต้องไปหมักในตู้เย็นก่อนนะพี่น้องอย่างน้อย30 นาทีนะคะ เราก็จะได้หมู ทอดที่อร่อยตามสไตล์ยายไทยไทยโอเคนะคะ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากสับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะอย่าทิ้งยายไทยไทยเด้อพี่น้องจ๋าขอบพระคุณค่ะ มีอะไรก็โกดพี่น้องจ๋า รักก็โกดไม่รักก็โกดด้วยพี่น้องเด้อขอให้บุญกุศลนั้นขอให้พี่น้องจงเจริญเจริญอยู่ดีมีเฮงเน้อ เดี๋ยวคอยติดตามตอนยาย ปั้นนะพี่น้องนะขอบคุณค่ะ